กฎแห่งกรรมเรื่อง โลกร่มเย็นด้วยคนไม่เห็นแก่ตัว ความไม่เห็นแก่ตัวนั้นเป็นหัวใจสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าคนไม่เห็นแก่ตัวกันแล้ว ก็จะเจริญด้วยธรรมะ บนโลกใบนี้ฝ่ายโลกิยะก็จะเจริญ ถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวขึ้นมีแต่ความถูกต้อง ถ้าเป็นฝ่ายโลกุตระ ถ้าผู้ใดมีความไม่เห็นแก่ตัว ก็จะเจริญด้วยธรรมะสูงสุดคืออนัตตาหรือสุญญตา ก็จะมีการเอ็นเอียงเทไปทางพระนิพพานเอียงไปหาพระนิพพานได้ที่เรียกว่าส่วนโลกุตระก็ได้เต็มที่ทั้งโลกิยะก็ได้เต็มที่ ทั้งโลกุตระก็เป็นไปพร้อมกันในตัวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกได้ว่า ได้ประพฤติหน้าที่ในการปฏิบัติและการเผยแผ่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ทีนี้ก็อยากจะขอให้สังเกตหรือทำความเข้าใจเป็นพิเศษอีกสักอย่างหนึ่งว่า คือโลกมนุษย์ปัจจุบันนี้กำลังจะพินาศเพราะความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อันนี้แหละ ไม่ใช่เป็นการอวดดีหรือเป็นการคาดเดาเอานะ แต่เป็นการเห็นชัดแจ้ง ชัดแจ้งยิ่งขึ้นว่า โลกใบนี้กำลังจะพินาศเพราะความเห็นแก่ตัวของมนุษย์จริงๆจงช่วยกันป้องกันแก้ไขในเรื่องนี้ด้วยเถิด เพราะฉะนั้นแล้วโลกใบนี้ก็จะพินาศไปเสียจริงๆให้ท่านทั้งหลายสังเกตดูว่าวิกฤตการณ์เลวร้ายต่างๆอย่างเช่นการสงครามหรืออะไรซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายต่างๆบนโลกใบนี้ มันจะเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ทั้งสิ้น แม้แต่ในครอบครัวของคนเราเอง ก็มีคนไม่มากมายเท่าไหร่ ถ้ามีการเห็นแก่ตัวขึ้นมา อย่างเช่นถ้าพ่อบ้านเห็นแก่ตัวแม่บ้านก็มีความทุกข์พ่อบ้านเอาแต่ความสุขส่วนตัวหรือว่าถ้าแม่บ้านเห็นแก่ตัว ทั้งหมดก็มีความทุกข์แม้กระทั่งลูกๆถ้าเห็นแก่ตัวพ่อแม่ก็จะทุกข์ตามมา แม้ในครอบครัวมีคนเพียงไม่กี่คนแค่นี้ ก็ยังมีพิษสงร้ายแรงได้ถึงขนาดนี้ ถ้าลูกๆเห็นแก่ตัวไม่เคารพไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงพ่อแม่ด้วยการเป็นอยู่เสมอแบบนี้ ก็เท่ากับจับบิดามารดานั้นใส่ลงไปในกองทุกข์เห็นชัดๆโลกกำลังมีความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความเจริญทางวัตถุนิยมมากขึ้นก็ยิ่งเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นด้วย ความเจริญในทางวัตถุนี้จะนำมาซึ่งความพินาศได้ถ้าหากว่าควบคุมมันไม่ได้ ขอให้นึกถึงคำเหล่านี้ไว้ดีๆว่าถ้าควบคุมไม่ได้ต่อความเจริญต่อวัตถุนิยม โลกใบนี้ก็จะพินาศสิ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุตสาหกรรมเครื่องจักรทั้งหลาย ถ้าควบคุมไม่ได้โลกใบนี้ก็จะเป็นไป เพราะจะผลิตออกมาแต่ของที่เกินความจำเป็นทั้งสิ้น หรือของที่ดีกว่าของเก่าเดิมๆก็ต้องรื้อทิ้งกัน ต้องซื้อของใหม่เรื่อยๆไปจนเกินความจำเป็นของมนุษย์ จนคนเป็นหนี้เป็นสินกันมากมาย เพียงเท่านี้ ก็จะพอให้เห็นความพินาศได้แล้วในหมู่คนทั่วๆไป เครื่องจักรผลิตส่วนเกินออกมาเรื่อยๆ ควบคุมกันไม่ได้ มันก็จะเต็มไปด้วยส่วนเกิน แล้วก็เกิดเป็นคู่แข่งกัน ก็ถึงกับการขัดแย้งกันบ้าง ทำลายล้างกันบ้าง เป็นอันตรายต่อกันยิ่งขึ้นไป ความหลงไหลในความเจริญทางวัตถุนิยมนี้ เป็นตัณหา ตัณหาเป็นหลักธรรมะข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา หมายถึงความติดใจในความอยากความยินดียินร้าย หรือติดในรสอร่อยของโลกประกอบไปด้วย ความกำหนัดด้วยอำนาจความพึงพอใจ เพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณ์นั้นๆ และตัณหาย่อมเจริญแก่ผู้ประพฤติประมาท ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ครอบงำบุคคลใดๆแล้ว ความโศกเศร้าทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้นๆ ดังนั้นความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นบ่อยๆ อะไรที่เกินเกินเหล่านี้ มันจะเป็นเหตุให้เกิดอันธพาลมากขึ้นทั่วไป ทรัพย์สินสมบัติต่างๆ ชีวิตนี้ก็จะไม่ปลอดภัยยิ่งขึ้นไปทุกทีสำหรับคนที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะว่าอันธพาลเพิ่มขึ้น ความเห็นแก่ตัวมันก็จะเป็นตัวสร้างอันธพาลขึ้นมา จงพินิจพิจารณาในเรื่องนี้ให้ดี จะได้เห็นความจริงก็จะได้ช่วยกันแก้ไข คนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนี้ ในภาษาบาลีไม่มีคำใดที่ตรงตามตัวหนังสือ แต่ตรงโดยความหมาย ก็คือคำว่า อัตถปัญญา คือปัญญามองเห็นแต่ประโยชน์ของตนเท่านั้น ไม่เห็นอันอื่นเลย แล้วก็ดำเนินเดินไปตามกิเลสนั้นๆ เมื่อเห็นแก่ตนแล้วก็จะเกิดอาการวิปริตมากมายหลายอย่างตามมา เข้าใจกันได้ไม่ยากนัก แต่ว่าอยากจะขอย้ำ คนที่เห็นแก่ตัวแก่ตนนั้น มักจะเป็นคนที่มีความขี้เกียจเป็นในตัว ไม่อยากที่จะทำงานประกอบอาชีพใดๆ แต่จะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก คอยนอนรับแต่ผลประโยชน์เท่านั้น หรือเมื่อผู้อื่นเขาทำกัน ตนเองก็ไม่ทำ และไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้น นี่ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เขาก็มักจะเป็นคนที่เกียจคร้าน ไม่มีความสามัคคีในสังคม เอาเปรียบ อิจฉาริษยา จ้องหองพองขนเหล่านี้ ในที่สุดเขาที่เห็นแก่ตัวก็จะเป็นคนที่ว่ายากสอนยาก ต้องการรวยทางลัด ไม่ประกอบสัมมาอาชีพใดๆ หวังรวยทางลัด คือเป็นโจรปล้นจี้ลักขโมยของคนอื่นเขา ทำทุกอย่างเพื่อให้รวยทางลัด โดยไม่คำนึงถึงความผิดหรือว่าความถูกต้องอะไร ทำไปตามอำนาจแห่งความเห็นแก่ตัว มันจึงเกิดปัญหาตามมามากมาย อยู่ในสังคมปัจจุบันทุกวันนี้ คนที่มีความเห็นแก่ตัวแล้ว ก็มักจะสะเพร่าเป็นธรรมดาอีกก็เกิดเป็นอุบัติเหตุนานาชนิดที่เราเห็นกันบ่อยๆ อุบัติเหตุที่ไม่เคยมีก็มี ที่ไม่ควรจะเกิดมันก็เกิด เราก็เห็นกันอยู่ประตามท้องถนนหนทางแม้กระทั่งบนฟ้าเครื่องบิน ก็ยังมีการเกิดอุบัติเหตุได้ มันมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ และความประมาทก็จะตามมา แล้วก็ทำให้เกิดความสะเพร่า ความไม่เห็นประโยชน์ผู้อื่น บางทีเจ้าของเองก็ต้องการแบบนั้นเสียด้วย เพื่อให้เร็วทันใจได้ประโยชน์มาก นี่มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ ก็เป็นปัญหาของโลกใบนี้ด้วยเหมือนกัน การเกิดอุบัติเหตุนี้ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมากบนโลกใบนี้ ตามโรงพยาบาลต่างๆมีรายงานว่า คนเจ็บคนป่วยส่วนมากแล้วจะเกิดจากอุบัติเหตุเป็นส่วนมากที่สุด แล้วมันก็เห็นแก่ตัวอย่างไม่น่าจะมีขึ้น คือโลกทั้งโลกนี้ก็มันเหมือนกันไปหมด อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งเสพติดต่างๆ แล้วมันก็ติดกันมากมาย เช่น ยาเสพติด อบายมุขนานาชนิด การดื่มน้ำเมา การเที่ยวกลางคืน การเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร ติดเป็นอบายมุขขึ้นมา เพราะความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น นี่เรียกว่ามันได้เป็นไปในสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น เป็นปัญหาของโลกใบนี้อีกเหมือนกัน จะทำลายธรรมชาตินี้ ปัญหาอันร้ายกาจมหาศาลเหล่านั้น มาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ทั้งสิ้น แม้กระทั่งเรื่องของคดีความปัจจุบันมีมากมาย ทั้งคดีแพ่งคดีอาญา เกิดมาจากความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น แม้จะมีผู้พิทักษ์รักษากฎหมายมากเท่าใดก็ไม่เพียงพอ เพิ่มคุกเพิ่มตารางเท่าใดก็ไม่เพียงพอ เพราะว่าความเห็นแก่ตัวมันทวีขึ้นบนโลกใบนี้ ทวีขึ้นในโลกอย่างรุนแรงก็เลยเป็นปัญหาของสังคมขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าของชาวจีนของเหล่าจื้อได้เล่าไว้ว่า มีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งได้ถามท่านอาจารย์ขึ้นว่า ท่านอาจารย์ครับ การปกครองอย่างไรเป็นการปกครองที่ดีที่สุดครับ ท่านอาจารย์เหล่าจื้อก็ได้ตอบไปว่า การปกครองซึ่งไม่ต้องมีการปกครองนั่นแหละดีที่สุด คนถามก็มืดแปดด้านไม่กล้าถามต่อไปอีก คำพูดนี้เรามาคิดดูว่าการปกครองซึ่งไม่ต้องมีการปกครองนั้นก็คือ การปกครองของผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัว ถ้าประชาชนทุกคนไม่เห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย มันก็จะไม่ต้องปกครองอะไรกัน แต่มันก็เรียกว่าเป็นการปกครองอยู่นะ ปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข การปกครองที่ไม่ต้องมีการปกครองนั้น ไม่ต้องมีแม้กระทั่งกฎหมาย ไม่ต้องมีผู้พิทักษ์กฎหมาย ถ้ามันกลับมาได้เช่นนี้ ถ้ามันมีขึ้นมาเมื่อใด ก็จะเป็นสิ่งที่วิเศษประเสริฐที่สุดเลยทีเดียว นี่เราก็มีหลักธรรมะที่ไม่เห็นแก่ตัว เพราะพระพุทธศาสนาสอนเรื่องความไม่มีตัวไม่มีตนเอาไว้ ถ้าเราเป็นพุทธบริษัทกันโดยแท้จริง คือไม่มีตัวมันก็ไม่เห็นแก่ตัว ไม่มีการเห็นแก่ตัว พุทธบริษัทก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมะข้อนี้ เต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลาแล้ว ถ้าที่ไหนไปสอนว่ามีตัวมีตนก็ต้องลำบากแหละ ก็ต้องบังคับตัวไม่ให้เห็นแก่ตัว ต้องกระทำตัวฝึกตัวตนเอง เป็นการลำบากกว่านี้มากมาย เราควรจะดีใจภาคภูมิใจที่ว่า ในพระพุทธศาสนามีหลักการสอนว่า ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้ว มันก็มีโดยอัตโนมัติ ความไม่เห็นแก่ตัวเจริญงอกงามก้าวหน้าอยู่ในโลกใบนี้ ใฝ่โลกิยธรรม โลกิยวิสัย แล้วก็น้อมเอียงไปในทางโลกุตตรธรรม พระอนัตตา พระสุญญตา ในที่สุดก็บรรลุนิพพาน ความไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียวที่เจริญสูงสุดในโลกใบนี้ด้วย จะเดินไปทางพระนิพพานเพื่อความสูงสุดด้วย นี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว ถ้าพูดไม่ลำเอียงก็พูดได้ว่า ทุกๆที่ที่สอนกันอย่างนี้ แต่ว่าเขาจำเป็นต้องพูดอย่างอื่น ต้องใช้คำพูดอย่างอื่น แต่เนื้อแท้ก็มุ่งหมายที่จะไม่เห็นแก่ตัวเหมือนกัน ทุกที่ทุกสถานก็รังเกียจความเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น สอนเรื่องไม่เห็นแก่ตัวอย่างยิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความไม่เห็นแก่ตัวนี้เป็นหัวใจของศาสนาเลยก็ว่าได้ แต่มนุษย์ไม่ได้ปฏิบัติตาม มนุษย์ไม่ปฏิบัติยังไม่เพียงพอ กลับทำในเรื่องของความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ความเห็นแก่ตัวเมื่อมากขึ้นไปในโลกนี้ จนเป็นสิ่งที่น่ากลัวไปแล้ว โลกใบนี้จะต้องพินาศในเวลาอันไม่นานนัก เพราะความเห็นแก่ตัวเหล่านี้แหละมันระบาดไปทั่วอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราผู้เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ถือได้ว่ามีหน้าที่ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธประสงค์จะกำจัดความทุกข์ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ตรัสสอนเรื่องของความเมตตา ความกรุณาก็เป็นเบื้องต้นแล้วก็ดีอยู่ แต่สิ่งที่ปฏิบัตินั้นยังมีตัวมีตน ที่สอนให้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการสอนอนัตตา อนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน นั่นแหละเมตตากรุณาที่สูงสุด เพราะความไม่มีตัว ความไม่มีตัวหรือว่าความว่างก็เป็นเมตตากรุณาสูงสุด ไม่ต้องมีตัว เพราะไม่มีตัวอยู่แล้ว ขอความร่วมมือจงช่วยกันศึกษาและปฏิบัติ และเผยแผ่หลักพระพุทธศาสนาที่เป็นหลักสำคัญนี้ จงช่วยกันเผยแผ่ต่อๆไป ให้เพื่อนมนุษย์ของเราช่วยกันลดละเลิกสิ่งที่เห็นแก่ตัวเสีย ลดความเห็นแก่ตัวลงให้ได้ และก็ช่วยอบรมลูกหลานเหลนโหลน ให้ลดความเห็นแก่ตัวลง และอย่าให้เกิดความเห็นแก่ตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา ให้ได้ชื่อว่าทำตามพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชั้นลึกๆในชั้นของหัวจิตหัวใจ ตรงตามพระพุทธประสงค์อย่างยิ่ง จงช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกำจัดความเห็นแก่ตัวบนโลกใบนี้เสีย อย่าให้โลกใบนี้ต้องพินาศเสียหายไปเลย แม้มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเกินความสามารถของเราสองสามคนได้ แต่ก็ขอให้พยายามกันด้วยเถิด มันถึงจะเป็นเครื่องที่ถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุด ให้โลกใบนี้ได้อยู่ไปนานที่สุด หรือว่าเมื่อมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง กลับตัวมันก็จะมีมาได้ ก็ขอให้ช่วยกันต่อสู้ต่อไป ในที่สุดวิงวอนว่าร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันทุกรูปทุกนาม เพื่อประกาศธรรมะความไม่มีตัวตนแล้ว ก็ไม่เห็นแก่ตัว หรือถ้าใครอยากจะมีตัวก็ต้องมีตัวที่ไม่เห็นแก่ตัว คือมีตัวที่ดีที่ถูกต้องที่ควร คือมีธรรมะนั่นเอง แล้วพวกเราก็จะได้ชื่อว่าได้สนองพระพุทธประสงค์อย่างสูงสุดที่ได้เผยแผ่ธรรมะอันยิ่ง ธรรมะอันวิเศษ ธรรมะอันประเสริฐแก่ชาวโลกนี้ เพื่อไม่เห็นแก่ตัว เพื่อเจริญในโลกใบนี้ เพื่อจะก้าวไปทางโลกุตระ ขอให้ช่วยกันร่วมมือในข้อนี้ เพื่อสนองพระพุทธประสงค์นั้น ว่าโลกนี้จะถอยกลับไปในทางที่ไม่พินาศ ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับที่กล่าวมาอย่างนี้ ถือว่าเป็นการปรึกษาหารือหรือถือเป็นการขอความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บอกกล่าวกันสืบๆต่อไป เพื่อความเห็นแก่ตัวมันจะได้ลดน้อยลงไปบ้าง บทธรรมบรรยายโดยพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ